ไปไม่ได้ต้องไปเปิดไฟ
ลูกของแม่เจอ ดีจัด
เดี๋ยว ไม่
เอา
พี่เปาเป็น
เอ้าทำไม
ไม่ใช่มึงเข้ามาทีหลังกูกำลังแก้ไฟกันอยู่ด้วย
ศพ
อะไรวะ
แม่งเพิ่งล้มเลยอ่ะ
โบสีขาวน้องเต้
เตมันสคริปต์ไง
แต่ผมเห็นมีคนแก้ไฟอยู่แต่ว่าผมมองไม่ทันอะว่าใครเป็น ผมมองไม่ทันว่าใครแก้อยู่เพราะมันมีคนกดแล้วอะ
เดี๋ยวก็จบ
ไม่เนียนไม่เนียน
ถ้ากดเร็วกว่านี้นะแม่งโป๊แตกแน่กำลังขำเลยชิบหาย
เฮ้ยอ้าว
ผมมั่นใจเลยไอ้วุ้นเนี่ยพูดให้ผมได้แล้วแน่นอน 100% วิ่งเจอขาวุ้นมันอยู่
เฮ้ย มาอยู่นี่วะ รอกด ใช่ไหม รอกดปะ รอกดแน่ๆเลย เอาเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย หายเอาเดี๋ยวหายไปไหนหมด อยู่เส้นกันเลยวะ
เอ้า
โอ้ยสองอิมอีกแล้วครับ
ทำมีสองอ่ะ
ตายแล้ว
อ้าว
ทำดีครับทำดีทำนี้อันนี้ทำดีอันนี้ทำดี
เนื่องจากฆาตกรมีสองนะครับก็เลยต้อง
ใช่ครับ
รีคิวคูลดาว
แต่ขอพี่
ด้วยการสคริปต์โหวต
อย่าพูดให้ตัวเองอย่าพูดให้ตัวเองดูดีหน่อยเลยตัวเองเป็นแล้วทำเป็นจะสร้างภาษีให้ตัวเอง
โอ้น่าเก็บสคริปต์ไว้โหวตคุณเปาว่ะ เย้
เอาพี่หนูจะคลิปนะเนี่ย
แล้วไม่ได้เป็นเนี่ย
ผม skip นะครับ
ผมโหวต ผมโหวต
โอเค โอเคกูเชื่อ
เอ้ย แค่นั้นแหละแม่งไม่ถึงต้องอ้างเลยว่า skip ผมโหวตนี่แหละ
กดรีคูลดาวน์
ไอลีก็ต้องตายคนแรกอยู่แล้วพี่จำไม่ได้เหรอเจ
อ๋อเจ็บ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 
ไปแล้วเฮ้ย
โอ้โอ้เจ็บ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 
สแกน เดี๋ยวค่อยสแกนตาม
โอ้โอ้เจ็บ โอ้
เอาอีกแล้ว
น่ารักครับบัตรนั้น
ท่านแน่ ไม่เข็ด
ไหนวะตายคนแรกจริงปะวะ
ไม่เข็ด ไม่เข็ด ไม่เข็ด
ใส่บาตรไม่ต้องถามพระ
ก็รู้ๆกันอยู่ก็ยังจะกด
กดหมดแหละ
skip
เรายอม
กว่า
เสียสละร่างกายตัวเองเพื่อให้เพื่อนได้เล่นต่อไปโดยไม่ตายไว
โอ้
ไม่นะพี่ สคริปต์
double kill เขาจบแล้วเนี่ย
สีเขียวไม่ชอบมาพากลเปิดไฟก่อนแล้วกันไปจึ๊บปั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 ๊บ ศพอยู่ห้องไฟครับหน้าตู้สวิตช์ไฟเลย
เป็นไปได้ว่าคนตายเขาน่าจะกำลังแก้ไฟอะพี่
ผมกำลังเดินเข้าไปแก้ไฟ
ที่สงสัย
เออ
ไปอีกแล้วเหรอ
ไอ้
ใส่หมวกสีฟ้า
ใส่หมวกสีฟ้าทั้งคู่หมวกคู่เนี่ย
หมวกไหนหมวกไหนเอามา
ไม่ได้เป็นอยู่หัวยานเนี้ย ไม่ใช่วีออนพี่
แล้วใส่หมวกอีกคนนึงเหรอพี่ อุ้ยกดผิด
โหวตมึงละกันตายไป
ก็มาดิ ก็มาดิ
ยิงไปเลย
ยอมเธอ
สองโหวต
ไม่นะ
พี่ทำไมพี่ไม่ถามน้องมันก่อนอะว่าน้องมันอยู่ไหนอะ
เออ
เออ
เฮ้ยคนตายไม่พูด
ใช่พี่น่าจะถามน้องมันบ้างว่าน้องมันขึ้นจากท่อหรือยัง
ใช่ไหม
ไม่ไกลนี่หว่าแค่ขับเพิ่มอีกหน่อยไปเส้นศรีนครินทร์หรือเปล่า
ใช่ใช่ เลี้ยงไม่ได้เดี๋ยวบอกวุ้นนะให้วุ้นมาไว้นะ เอาป่ะ เอาเปล่า
เฮ้ย บียอนมาจากไหน
ไม่โดนตัวได้ ตาย ตายโลด
โอเค เฮ้ยบียอนแน่ๆเลยว่ะ มีความเป็นไปได้ เฮ้ยกล้องมีคนดูกล้องชิบหายไม่มีคนดูกล้องแล้วไปก่อนล่ะ มีคนดูกล้องอยู่เฮ้ยไฟมันติดจับว่า
ดีมาก ดีมากดีมากเลยน้องที่กดตอนพี่ดาวน์โหลดไฟล์เสร็จอะ
อะไรวะเนี่ย
ว่าไงวุ้น
โอ้
ไม่เห็นใครเลยพี่พอวุ้นแบบปิ๊กปองปิ๊กปอง ออกมาปุ๊บเจอศพงงมาก
ปิ๊กปองนะ
ปิ๊กปองคืออะไรอะ
ในห้องไฟอ่ะพี่ปิ๊กปองปิ๊กปองอยู่
ไม่ใช่บีกับพี่เอิร์ธ
ปังอ่ะตีปังอยู่
พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
double kill เปล่า double kill หรือเปล่า
ไม่ใช่บีกับพี่เอิร์ธไง
พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ก็พูดให้คนอื่นเขาฟังว่าไม่ใช่บีกับพี่เอิร์ธ
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
ใช่เปล่า
จริง
มีพิรุธ
อะไรกันเนี่ย
ตามกันอยู่น่ะ
ตรงดาวน์โหลดตรงแถวแถวห้องไฟอ่ะ ที่เขาตายอยู่แม่งหน้า
ถูก
เลยอ่ะ
จะเป็นบียอนได้ยังไง
ก็เป็นกันสองคนไงก็เป็นกันสองคนไงมันก็ไม่ยากนี่
บียอนเพิ่งจะมาอยู่กับพี่ได้ไม่นานนะ
เป็น
ตรงไหน เดี๋ยว
อ้าว
บียอนไปเกี่ยวกับห้องไฟอะไรเลย หรือพี่เอิร์ธเป็น นั่น
ล่าสุดบิยอนทำ quest อะไร
อย่าอย่าตีกันเอง
ไม่รู้อะไม่รู้อะพวกคุณสองคนต้องคนใดคนหนึ่งอะต้องเป็น
ใช่
เผากันเองเผากันเอง
เป็น
ใช่เหรอ
ไปบิยอนลาก็
พี่ไม่ได้โหวตบียอนนะ บอกไว้ก่อน แต่พี่ก็สงสัยบียอนนั่นแหละ
เอ้า ไม่นะ
ทำไมกูไม่เชื่อบียอน
วันนี้จะไปเอาเนื้อกันนะ
คืออะไร
ไม่ไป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 
โควิดไปเถอะ ไปเลยเคยไปแล้ว
จะไปไหว้พระจะไปบนดอย
ไม่ไป
อะไร
ไม่ไปเข้าวัดแล้วมันร้อนบนดอยไม่อาจขึ้นมันสูงหนาว
เรื่องของมึงเลยพี่
แล้วแต่ปุ๊บ
เพื่อน เฝ้ารอคอยอยากไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน
ไม่หยุดยัง
ไอ้ยรีบกินข้าวอย่างวะ
ไม่รู้ลืม
ลืมด้วยนะ
เมื่อคืนแม่ง
เอ้ยไม่ถามน้องบงน้องดีมั้ย ยอนทานข้าวหรือยัง
อ้าวบียอนกินข้าวยัง
ได้ป่ะพี่ฟิว
เออโหลดใหม่แล้ว ได้ละ เปิดมือถือ ไม่เล่นแล้วคอม
บียอน
บิยอนกินข้าวยังอ่ะ
ฮัลโหล
บียอนกินข้าวยัง
หิวข้าวอ่ะ
มากินข้าวบ้านพี่ไหม
ว้าว
บ้านพี่มีปลาป๋อง
จริงเหรอ
เกือบดี
ไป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 ไกลไปเหม็นสาบจนว่ะเกลียดคุยเว้ย การคุยกับคนจนใช้คำพูดไงวะ
ทำไมใครคิดมาเปิดไฟเด้อ
อุ้ยพายุเข้าอ่ะ
อ้าวยังไม่ติด <laughs> โดนแน่โดนแน่ โดนแน่ มึงอ่านมโนสวิตไฟโดนแน่ เฮ้ยเฮ้ย
รู้เลยกูรู้เลยไอ้บุญตายปุ๊บกูรู้เลยใครเป็น
ใคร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 
skip
ใคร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 
ไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
สีอะไรอ่ะ
สีแดงสีแดงครับพี่
สีแดงเหรอ
สีแดง
สีแดงสีแดง
ไปไหวใช่ไหม
อันนี้ดูโดย
ปวดตามนะปวดตามนะ
โดนไปดิ สีเหลืองอะเน่าอะเป็นไงล่ะ เน่า ไม่ต้องเล่น
เหมือนแค้นส่วนตัวกันนะ
ไม่ต้องเล่นเหมือนกัน
แล้วแต่นะมันเป็นผีนะ จะตามฆ่าเป็นวิญญาณจะตามฆ่าเนี่ย
เป็นผี
เฮ้ยพอแล้วเกมเริ่มแล้วระเบียบวินัยหย่อนยานกันจังวะ
เออพี่ถามมันดิ
เออระเบียบวินัยจะ
ใครมันขยันปิดไฟ รุนขังเยี่ยม แค่สองมือ จะขออยู่ตรงนี้แหละ
มาอยู่ด้วยกันเลย
ระเบียบวินัยหย่อนยาน
รีบต้องเห็นมุมพี่ รีบต้องเห็นมุมพี่ เชื่อต่อหน้าต่อตา
อ่าสีอะไรพี่
อ้าวเมียจะแก้ตัวไหมบิยอน
ยังไม่รู้ตัว พี่เอิร์ธอะ โอ้โห จริงทุกคน
Easy game
คนร้องเกิดเหรอ
พี่อยู่ในห้องไฟใช่ไหมประตูมันปิด
เอกฉันท์มาก
ประตูมันปิดแล้วพี่ มาแก้ไฟเสร็จแล้วก็มาหลบมุมใช่ไหมพอประตูเปิดมา คุณเปาเปิดประตูมาปุ๊บบิยอน คุณเปาล้มต่อหน้าพี่เลย
พี่
เอ้าเฮ้ยนี่มันคู่หูในตำนานนี่หว่า
พี่เรียกหมาพี่
นี่มันคู่หูในตำนาน ยังไงดีเรายังไงดี
แกเคยโหวตฉันแกเคยทำให้ฉันไม่ได้เล่นย้อน
อะไร
ทำไมไม่พูดให้เร็วกว่า
อะไร
สีเหลืองสีเหลืองเอาสีเหลืองหรอก
นี้
อะไรวะน่ะ
สีเหลือง
มีช่วยพี่เปานะเนี่ย
อุตส่าห์มาเปิดไฟ
พี่เอิร์ธกำลังจะแทงพี่เปาอยู่แล้วอ่ะ นั่น
เอ้า
ไม่เข็ดไม่
โอ้
ฉันยอมรับ
เข็ด
ฉันนี่แหละเป็นคนโหวตแก
ไอ้คนนี้ใครวะ
เธอทำฉันไม่ได้เล่น
พี่พี่ลีฟแน่เลย
คู่หูคู่ฮา บอกเลยเดือด มาทำ quest เนี่ยทำ quest ก่อน เนี่ยทำ quest ก่อน รอคิว cooldown มาไปพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ไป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 จะมาทำอะไรเยอะขนาดนั้น ได้เวลาได้เวลาได้เวลา ไม่มีใครเลยวะ เฮ้ยมันไปไหนกันหมดอ่ะ กล้องก็ไม่มี ไปห้องแอดมินเข้าไป ไปไหนมานี่มานี่มานี่ หนึ่งละ หนึ่งละหนึ่งละหนึ่งละ เอ้ย <laughs> เข้ามาสิ เข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาอยู่ด้วยกัน ดักฆ่าห้องนี้ไหมดักฆ่าห้องนี้ดักฆ่าห้องนี้ เดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวมีคนมาดักฆ่าแถวนี้แหละ คุณเปาไปไหนวะ อ๋อคุณเปาไปนู่นโอเคโอเค อลิสไปไหนวะ คุณเปาเราด้วยคุณเปาด้วยเราด้วยด้วยมาเดินมาเดินมาเดิน โอเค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  อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย รอด้วย หายแล้ว
เฮ้ยอ้าวตายหมดยาแล้วเหรอ
โอ้ย โคตรมัน
คืนนี้ฝนตก
น้องพีโดนล่อซื้อ
ตายแบบหงอยๆอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วมุมนั้นหาเจอโคตรยาก
เจอน้องวุ้นที่สแกนพอดีเลยบนแท่นเลยตอนแรกสงสัยไอพีใช่วุ้นตายคนแรกที่ดูที่ประจรกับคุณเอิร์ธอ่ะแต่พีตายด้วยเนี่ยประเด็น
แล้วคุณเปาไป กับใครตอนที่ไป ไอ้สแกนอะ ไปเจอศพวุ้นที่สแกนอะ
เออไปคนเดียวไฟปิดด้วย
แล้วผมเห็นสีชมพูออกมาจากห้องชื้นนะ ตรงที่เราดูโต๊ะแอดมินกันนะ
เออ
ผมกำลังไปล้างตัวอยู่
เป็นล้างตัวอะไรวะอ๋อเลือดซะ
ทำไมต้องล้างตัวมันเปื้อนอะไรเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อก็เข้าใจอ๋อเลือดเปื้อนว่างั้นเถอะก็เลยต้องล้างตัวคือเข้าใจว่าไอ้ชื้นเนี่ยเป่าฟองน้ำขึ้นมาคือ
ไม่ ไม่ใช่ ที่มันที่มันพ่นควันสีขาวๆอะครับ
ทำความสะอาด นั่นแหละเขาสำหรับ impostor นะคนอื่นจะไม่เห็นนะถ้าเป็น
ฮะ
impostor มันจะเห็น
ใช่
อ้าว
ว่ามันล้างตัวใช่
ล้างเลือดแน่ๆสีฟ้าอยู่ห้องแอดมิ
เออโหวตเลย
เดี๋ยวนะ
นค่ะ
ทีหลังอย่าบอกดิ
ไม่ใช่ที่มันเป็นห้องอันเนี้ย ไอ
ก็เข้าใจ แต่มันจะเป็น impostor อย่างเดียวที่เห็นเป็นสีขาวอย่างนั้นน่ะมันไปล้างเลือด
เออ คนเป็น crewmate จะไม่เห็น
พี่ไปแกล้ง
หึใช่เหรอ
ใช
ใช่
่
ไปแกล้งน้องอีกแล้วมัน
คนตายไม่มีสิทธิ์พูดอยู่เฉยๆ
แต่ผมไม่ใช่ฆาตกรนะครับ
คนที่เป็นคนปกติเขาจะไม่เห็น
แต่ผมไม่ได้เป็นฆาตกรนะครับ
เล่นมาปี เล่นมาปีหนึ่งหนูเพิ่งรู้พี่ว่ามันมีฟองด้วย หนูยังไม่เคยเจอฟองเข้าตาสักฟองเลย เป็นไงล่ะเข้าตาไปดีฟองอ่ะ
เข้าตากรรมการ
เออ ฮัลโหลเดี๋ยวไปก่อนนะนอนแล้ว
มีฟองเข้าตาด้วย
อะไรวะเนี่ยคุณเปาเราสืบอะไรกันวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อะ
เอออย่าเพิ่งอีตาร์ทั้งที่เต้สรุปว่าไอการเห็นฟองสีขาวเมื่อกี้พี่พูดเล่นนะ
พี่
จริงๆมันก็เห็น
ก็
ครับ
กันหมด
เล่นมาเล่นมาปีหนึ่งยังไม่เคยเห็นเลย
รู้ครับ
ขวาอาจจะมี ขวาอาจจะมีก็ได้ เอ๊ะ ประตูปิด โอเคไม่มี อีกแล้ว
เอ้ย
เจออีกแล้ว
เฮ้ยแป๊บเดียว สองศพเลยเหรอ
Double kill
วู้ฮู้ ไป โหวตเลยครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสีดำเป็นครับ
สีแดงสีแดงโหวตสีแดงเลยครับ
สีดำพี่สีชมพูพี่เชื่อผมพี่
เอา
นั่น
ว่าเอ้
มาจัดนะ
ย
แม่ง
สีอะไรกันแน่วะเนี่ย
แดง
ไม่รู้เขาโกรธเธอแล้ว
เหมือนไม่มี quest สแกนด้วย สีแดง อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย เฮ้ยอยู่ด้วย
มาใคร บ้านใครพายุเข้ามา
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เออขอโทษพี่เกมลง
ไม่ไปไม่ไป เฮ้ยเฮ้ย กูไม่เอ้ยไม่น่ามาเลย เอ้ยเดี๋ยวแล้วอีกสีนึงไปไหนวะ เฮ้ย เอ้ย <laughs> จบแล้วเอ้ย วิ่งผิดทาง <laughs> วิ่งผิดทาง กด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  กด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 โอเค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 รอดรอดรอดอย่างนี้รอดอย่างนี้รอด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  <laughs> report ตายนะไม่ report ตายนะ เฮ้ย
ก็จริงดิคืออะไรวะเนี่ย
นั่นไงว่าแล้วเห็นยืนมองอยู่
เขาไม่เห็นศพกันเหรอ
เห็นยืนมองอยู่สักพักเลยเอ๊ะ
ตานี้ศพสามารถขมุยออกไปจากแมปได้เหรอพี่
ทำไมไม่ report อ่ะ
โอ้ยเก็บหมดตี้ครับเก็บหมดตี้ครับขอบคุณมากนะครับ
<laughs>